ทุกคนค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะซึ่งทางเพจหมอลำสตอรี่ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารนี้นะคะโดยที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยออกมาเปิดใจกลางไลฟ์ค่ะปีหน้าอาจไม่มีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก พอพูดมาแบบนี้ทุกคนก็สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะก็แอบคิดกันค่ะว่าเอ้ยทำไมถึงพูดแบบนี้หรือว่ามีมีมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะกับสถานการณ์นี้นะคะโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็เห็นว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะทำไมถึงออกมาประกาศว่าอาจจะไม่มีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะเผยสาเหตุลูกน้องเริ่มขี้เกียจค่ะเริ่มงานเยอะนะคะบ่นงานเยอะกันนะคะไม่เหมือนตอนเปิดวงใหม่นั่นเองค่ะนะคะทำเอาแฟนคลับวงหมอลำดังโตเกียวมิวสิกค่ะใจหายกันทั้งโซเชียลนะคะเมื่อทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบอสใหญ่ของวงนะคะออกมาไลฟ์สดนะคะเผยแบบตรงไปตรงมานะคะว่าปีหน้าอาจไม่มีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะและอาจถึงขั้นยุบวงค่ะหากสถานการณ์ภายในทีมยังไม่ดีขึ้นนะคะบิ๊กกล่าวในไลฟ์ด้วยน้ำเสียงน้อยใจว่าลูกวงหลายคนเริ่มบ่นเหนื่อยงานเยอะและมีท่าทีที่ขี้เกียจค่ะไม่เหมือนช่วงที่เพิ่งเปิดวงใหม่ๆซึ่งตอนนั้นทุกคนถามหาแต่งานอยากให้วงมีงานเยอะๆนะคะแต่เมื่อวันนี้นะคะงานเต็มตารางกลับไม่อยากทำกันเหมือนเดิมค่ะ บอสบิ๊กเผยว่าผมสร้างทุกอย่างเพื่อให้องค์กรมีงานเดือนไหนงานไม่เต็มผมหาจนเต็มจนเป็นโตเกียวมิวสิกทุกวันนี้แต่ลูกน้องเริ่มไม่เอาไหนนะคะถ้ายังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องยุบจริงๆค่ะ พร้อมทั้งพูดเชิงน้อยใจนะคะว่าหากตัดสินใจยุบวงเขาเองก็สามารถนั่งไลฟ์ขายของอยู่ที่บ้านได้สบายๆไม่ต้องคิดเยอะเพราะในเมื่อเขาพยายามทำทุกอย่างให้แล้วแต่คนในทีมกลับไม่เดินไปด้วยกันนะคะคำพูดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างความตกใจแล้วก็ห่วงใยในหมู่แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยค่ะต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจขอให้ทุกฝ่ายปรับความเข้าใจแล้วก็หวังว่าโตเกียวมิวสิกจะเดินหน้าไปได้อย่างแข็งแรงนั่นเองค่ะโอ้โห เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่ากันเยอะมากๆเลยนะคะแฟนคลับหลายๆคนเขาก็ตกใจกันแล้วค่ะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนู่นนั่นนี่เนาะคุณผู้ชมค่ะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีทางออกเนาะแต่เรื่องภายในวงเราก็ไม่อาจที่จะรับรู้รับทราบได้เลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรภายในวงเป็นปัญหาจากลูกน้อง ที่แบบว่าทำงานเหนื่อยจริงหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรกับใครอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถทราบได้จริงๆแต่ในเมื่อทางหัวหน้าเขาพูดมาแบบนี้แล้วก็อาจจะเป็นเบื้องต้นที่หลักๆจะทำให้อาจจะต้องยุบวงได้หรืออาจจะไม่มีโตเกียวมิวสิกอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้โตเกียวมิวสิกก็เดินทางมาแบบว่าเป็นไปได้ด้วยดีเนาะเปิดตัวมาอย่างอลังการแล้วก็เริ่มพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งศิลปินหลายๆคนเนี่ยเก่งขึ้นฝีมือดีขึ้นกันทุกคนเลยนะคะเราก็ต่างได้เห็นความสามารถของศิลปินในวงกันนะเนาะคือทุกคนเก่งขึ้นกันเยอะมากๆแล้วงานเนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่วงก็มีประสิทธิภาพศิลปินก็เก่งขึ้นเจ้าภาพเขาเห็นเขาก็อยากสนับสนุนเขาก็อยากจ้างนะคะทำให้ทุกๆเดือนเนี่ยวงโตเกียวมิวสิกมีงานแบบเต็มรูปแบบ มีงานกันทุกเดือนเลยนะคะ คือมีทั้งแบบทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทำให้ชื่อเสียงของวงเนี่ยค่ะเรียกได้ว่ามันเป็นชื่อเสียงที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลยเนาะชื่อเสียงก็คือแบบกระหึ่มเลยทีเดียวนะคะ แต่ครั้งนี้บอสบิ๊กเนี่ยถึงกับแบบว่าน้อยใจเนาะคุณผู้ชมขาลูกน้องบ่นเหนื่อยขี้เกียจเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะแต่ในเมื่อทางบอสบิ๊กพูดขนาดนี้แล้วก็คงมีการแอบน้อยใจอยู่บ้างเนาะถึงขั้นบอกว่าอาจจะต้องยุบวงเลยละค่ะ บางคนก็บอกว่าลองปรับขนาดรูปแบบการสู้แบบวงใหม่ดูไหมนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมขาไม่อยากทำงานก็ย้ายวงไปเลยยุบวงไปนะคะบางคนก็บอกว่าไม่ต้องยุบค่ะยกเครื่องใหม่เอาคนขยันไว้เด็กใหม่ไฟแรงอยากทำงานกับวงผู้ใหญ่เพียบเลย นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเขาก็มาให้กำลังใจแล้วก็ต่างคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะบอสบิ๊กเขาก็พูดในไลฟ์เยอะเลยเนาะต่างก็มาพูดแบบเปิดใจแล้วค่ะต่างก็มีอารมณ์แบบแอบน้อยใจอยู่บ้างนะคะแล้วก็พูดนะคะในไลฟ์เนี่ยบอกว่าผมสร้างทุกอย่างมาเพื่อให้องค์กรมีงานเนาะคุณผู้ชมค่ะเดือนไหนไม่เต็มทางบอสบิ๊กก็คือพยายามที่จะหาให้มันเต็มนะคะเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ให้องค์กรเนี่ยเดินไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะแต่ถ้าลูกน้องเนี่ยเริ่มไม่เอาไหนแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นก็ต้องอาจจะต้องยุบวงจริงๆค่ะคุณผู้ชมโอ้ยน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กทางทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะคุณผู้ชมขาอย่างเรื่องแบบนี้มันก็ต้องคุยกันปรับเปลี่ยนกันในวงค่ะคุยกันทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องผู้บริหารจะเอายังไงจะไปต่อไหมนะคะในเมื่อคุณแบบว่ารักอาชีพนี้จริงๆนะคะคุณจะต้องอยู่ต่อแน่นอนนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าเขาไม่ไหวจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้เนาะคุณผู้ชมขาเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องแบบ มันพูดกันไม่ได้นะคะถ้าใครชอบใครใจสู้นะคะก็ต้องสู้กันต่อไปเรื่องแบบนี้ถ้าเขาชอบในฝีมือจริงๆอะค่ะงานมันก็จะเยอะหน่อยนะคะถ้าทนได้มันก็กำไรสูงเหมือนกันนะคุณผู้ชมขาจริงไหมคะงานนี้บอสบิ๊กเนี่ยเขาก็คือถ้ามีลูกน้องเนี่ยก็ต้อง ขับเคลื่อนไปได้แต่ถ้าไม่มีลูกน้ององค์กรก็ขับเคลื่อนไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานเนี่ยจะเดินไปด้วยกันหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าทีมงานบอกปล่อยมือปล่อยวางขอหยุดแค่นี้ทุกอย่างก็จบอาจจะไม่มีโตเกียวมิวสิกแล้วก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ใช่การตัดสินแต่บอสบิ๊กออกมาบ่นอาจจะต้องแบบว่ามีการพูดคุยกันอีกรอบนึงครั้งนี้บอสบิ๊กอาจจะแบบเขาเรียกว่ามีการน้อยใจมีความเหนื่อยล้าอยู่ในนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะจนกระทั่งได้ออกมาพูดยังไงนะคะบอสบิ๊กก็ต้องปรึกษาทางทีมงานปรึกษาทางผู้ใหญ่ผู้บริหารอีกรอบนึงค่ะว่าจะเดินไปต่อไหมอะไรยังไงนะคะแต่จินเชื่อว่า ทีมงานหลาย ๆ คนเขาก็อาจจะอยากอยู่กับบอสบิ๊กอยู่นะคะ เพราะว่าทีมงานทุก ๆ คนนะคะฝีมือดีกันทั้งนั้น แล้วงานก็ตอนนี้ก็คือแบบหนาแน่นมากนะคะคุณผู้ชม แล้วโตเกียวมิวสิกเนี่ยโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่านี้คือเยอะมากเลยนะคะ เพราะฝีมือแต่ละคนคือดีมากๆเลยค่ะ คนไหนที่เขาไม่เก่งเขาก็พยายามฝึกฝนจนตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ อย่างน้องยูริอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมขาตั้งแต่วันแรกที่น้องก้าวเข้ามา จนกระทั่งวันนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องนะคะแล้วฝีมือของน้องก็คือพัฒนาดีขึ้นมากจริงๆ ศิลปินแต่ละคนก็คือเก่งกันขึ้นทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีคิวงานไปแสดงที่ต่างประเทศด้วยนะคะ คือโตเกียวมิวสิกมีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้อีกค่ะ ถ้ายังแบบไม่หยุดพัฒนาแล้วทีมงานยังจับมือร่วมใจกันนะคะคุณผู้ชมคะแต่ก็อย่างว่าเลยเนาะเราก็ไม่รู้สถานการณ์จริงๆว่าในวงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าผู้บริหารทีมงานนะคะจะจัดการกันยังไงกับเรื่องราวนี้นะคะ ก็ต้องคุยกันอีกทีค่ะว่าลูกวงจะไปด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าองค์กรไม่มีลูกน้องไม่มีทีมงานก็คงขับเคลื่อนไม่ได้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามข่าวสารกันไปด้วยแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเอง อย่าเพิ่งคิดกันไปเองนะคะ อาจจะไม่มีการยุบวงก็ได้ อันนี้แค่พูดมาคร่าวๆนะคะว่าทีมงานน่ะอาจจะแบบว่ามีการแบบเหนื่อยล้านะคะคุณผู้ชมคะถ้าคุยกันแล้วเขาไม่ไปต่อก็ต้องอาจยุบวงนะคะ แต่ถ้าตอนนี้นะคะไปคุยกันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนใจกันเกิดขึ้นได้นะคุณผู้ชมคะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะยังไงก็ ฝากให้กำลังใจติดตามข่าวสารกันต่อไปตอนนี้โตเกียวมิวสิกก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่นะคะ ฝากให้กำลังใจกันต่อไปด้วยละกันค่ะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ